สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโลห้าค่ะ กับเจด้านะคะ วันนี้เจด้าก็จะพามาดูโซนเฟอร์นิเจอร์กันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะก็เป็นตู้นะคะ เป็นตู้เก็บหนังสือนะจ๊ะ แล้วก็จะมีตู้โชว์สองบานสามบานนะคะ แล้วเราก็จะมีตู้โชว์สี่บานค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะชอบใบเล็กหรือใบใหญ่นะคะ เราก็มีแทบจะทุกไซส์เลยค่ะ เล็กใหญ่สีสีอ่อนสีเข้มนะคะ มีทุกแบบเลยค่ะ คุณลูกค้า อันนี้นะคะก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นชุดโซฟาไม้ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวค่ะ เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ ขนาดสี่ที่ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นชุดโต๊ะทานข้าวสำหรับหกที่นั่งนะคะ เฟอร์นิเจอร์นะคะเรามีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานญี่ปุ่น งานยุโรปนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาชม หรือแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันที่โกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโลห้าได้ค่ะ โกดังของเราอยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่ริมถนนเส้นมาลัยแมนค่ะ นี่คือสินค้าภายในโกดังเรา ตู้โชว์ต่างๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โกดังสินค้าญี่ปุ่นกิโลห้าด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ